เมื่อกินน้ำตาจึงรู้ค่า ของคำเตือนแม่ มันในรักแท้ฝืนคำแม่หนีตามเจ้ามา
สมน้ำหน้า <laughs> หาได้เห็นใจไม่ สวัสดีน้าหนวดค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปปลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันและหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็
ปลูกได้ขยายเป็
น
น นี่ วันนี้มาทำอะไรข้างแปลงหม่อนคะ
วันนี้บอกตรงนะ <coughs> มาตามคำขอเลย
ฮ่า
เพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือ
คือ
คือเสียบแต่มะเดื่อขยายพันธุ์แต่มะเดื่อเนี่ยนะ
ค่ะ
และหลายต่อหลายคนก็บอกว่า ไม่เห็นปลูกเลย
เออ ปลูกให้ดูมั่งสิ ปลูกยังไง เคล็ดลับหรือเปล่า ไม่ยอมบอก
ไอเราไอเราก็ลืมนะไม่เคยปลูกให้ดูเลยนะ
ใช่
นานมาแล้วเคยเป็นคลิปเก่าๆที่เคยปลูกให้ดูนะ
ค่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาปลูกให้ดู
ค่ะ
วันนี้เราก็เอามะเดื่อฝรั่งที่เรา ทุบเสียบใส่ตอของมะเดื่ออุทุมพรเนี่ย เล็กๆแบบนี้จิ๋วแต่แจ๋ว
อืม
อ่า นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาปลูกให้ดูว่า วิธีการปลูกเนี่ย มันง่ายมากนะ
เดี๋ยวน้าหนวดถือ ถือต้นเทียบขนาดให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ
อืม
แค่นี้
นะครับ
ก็สามารถลงปลูกได้แล้ว
ได้นะมันแล้วแต่มันแล้วแต่ความแข็งแรงแล้วแต่ระบบรากแล้วแต่ความสมบูรณ์ของใบคือเราดูแล้วก็สมบูรณ์แล้วสามารถที่จะปลูกได้แล้ว
โอเค
อ่าเดี๋ยวเรามาปลูกกันนะฮะวิธีการปลูกก็ไม่มีอะไรมากปลูกได้ทุกสภาพดินนะครับเพราะว่าของเราเป็นตอมะเดื่อ
อุทุมพ
อุทุมพรใช่
รนะคะ
เพราะฉะนั้นหลักๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายแค่มีดินกับขี้วัวแค่นี้
ค่ะ
จบไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลย
ค่ะ ดินมีแล้ว
ดินไปแล้ว ขี้วัวก็มีแล้ว เดี๋ยวเอาขี้วัวก่อน
อ่า
สับมั่วๆไม่ได้นะฮะเดี๋ยวโดน
โดนท่อน้ำ
ท่อแป๊บน้ำแล้วผมซ่อมกันเหนื่อยแล้วนะ ไม่ใช่ใครสับหรอกผมนี่แหละสับเอง
<laughs> ดี ดีแต่ซ่อมสับเองซ่อมเองนะคะ
อ่าหลังจากที่เราขุดดินลงไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้ขี้วัว นะครับจริงๆไม่ใช่ขี้วัวหรอกฮะที่เราซื้อเนี่ย
ซื้อแกลบ
ซื้อแกลบมาฮะ
<laughs>
และไอ้เจ้าของแกลบก็แถมขี้วัวมาให้นะ
ใจดีมาก
ของน้องบูมน้องบูม ถ้าบูมฟังอยู่บูมคงจะภูมิใจมากเลย ผมพูดเล่นนะ เอ้ยเอา
<laughs>
เทขี้งัวใส่ก็จะซูมไปทำไมใกล้ๆๆ
ให้เห็นว่าเป็น
ขี้งัว
ขี้วัวหรือแกลบกัน
ขี้งัวสิโอ้ย ขี้งัวของน้องบูมนะฮะ
<laughs>
เป็นน้องชายสุดที่รักของน้าหนวดนี่แหละ ใส่ขี้วัวลงไปประมาณสัก กระสอบหนึ่งเนี่ยมันจะถ้าปลูกต้นเล็กๆขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ
กระสอบหนึ่งมันจะใส่ได้อยู่ประมาณ อ่าห้าถึงหกต้น
ค่ะ
นะฮะ
ขุดหลุมขนาดประมาณไหนนะหนวดคะ
หลุมก็
สามสิบคูณสามสิบไหม
ผมขุดเนี่ยประ เออประมาณสามสิบคูณสามสิบได้นะ
ค่ะ สามสิบ เซนติเมตร คูณสามสิบเซนติเมตร
สามสิบคูณสามสิบหรือว่าถ้าสมมุติว่าดินของคุณเนี่ย มันแข็งเกินนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ขุดเนี่ย
กว้างๆหน่อย
อ่า เป็นห้าสิบคูณห้าสิบได้เลย
อาใช่
สามสิบคูณสี่สิบสามสิบคูณห้าสิบคือ
ปรุงดินให้เขาอืม
คือถ้าดินมันแข็ง ใช่ คือถ้าดินมันแข็งเนี่ย เราพยายาม อ่าเขาเรียกว่า ทำให้พื้นที่เนี่ย มันกว้างและดินมันร่วนมากที่สุด
ค่ะ
ช่วงแรกๆรากเขาจะได้วิ่งง่าย
เขาจะได้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว
จะได้เติบโตได้อย่างรวดเร็วใช่ฮะพอรากเขาเริ่มวิ่งได้เองแล้วทีเนี้ย หลังจากนั้นเขาก็ อ่า ดินจะแข็งขนาดไหนเนี่ยพอถึงหน้าฝนเขาก็จะเจาะทะลุไปได้
อืม
นะครับ อันนี้ผมขุดไปของผมเนี่ยประมาณสักสามสิบได้มั้ง
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครจำได้นะ แต่ก่อนมันเป็นที่ที่ผมเคยปลูก
ซากุระ
อ่า มันสาธิตฮะ ปลูกมันสาคูได้ก่อน
<laughs> ยังมีหัวให้ดูไหมคะน้า?
พอมีอยู่ฮะอยู่อยู่นี่แหละ ก็อยู่แถวนี้แหละ
นี่
มันก็งอกไปเองแหละ
ใช่
นี่
กินปุ๋ยไปด้วยกันเนาะน้าเนาะ
ใช่
ขุดดิน สามสิบคูณสามสิบ โรยขี้วัวลงไปนะคะ
ของผมนี่สามสิบคูณสามสิบเพราะว่าดินแถวนี้มันร่วนแล้วมันค่อนข้างที่จะร่วนเพราะว่าผมปลูกหลายอย่างลงไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ขี้วัวนี่ หนึ่งส่วนห้า ของกระสอบนะคะ
ใช่ฮะ
ใส่เยอะหน่อย
ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมอีกนิดนึง รู้สึกว่าอ่อนไป
ชิมดูแล้วอ่อนไป
อ่อนไปฮะ
<laughs>
อ่า
ก็คือเป็นการปรุงดินรองก้นหลุมให้ดีๆหน่อยเนาะ เขาจะได้เติบโตแข็งแรงอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะน้าหนวด
ใช่ก้นหลุมเราลองได้ทีเดียวแค่นั้นแหละ
ใช่
นะฮะ อ่าครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะครับ บางคนใส่ขุยมะพร้าวถ้าเป็นตออุทุมพรไม่ต้องใส่ลงไปหรอกฮะ มะพร้าวสับสืบน่ะ นี่ เรียบร้อยนะฮะ สวยไหม
สวย
เอาต้นไหนก่อน
ต้นเล็กก่อนเลยค่ะน้าหนวดค่ะ
เอาต้นจิ๋วสุดนะฮะ เราก็ดู เข้ามาแบบนี้ ดูรากไม่รู้มีรากยังนะ แต่ถ้าใบขึ้นขนาดนี้รากน่าจะมีแล้วแหละ นี่
ชิง
เห็นไหม
รากเริ่มเดินดีแล้วนะคะ
นี่แหละครับ รากเขาวิ่ง
นี่คือรากมะเดื่ออุทุมพร
ใช่ เนี่ย เห็นไหม จับลงไปเสร็จปุ๊บก็ วางลงไปแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในที่ลุ่มเนี่ย สมมุติอยู่ในที่ลุ่มอยู่ในเราปลูกในพื้นที่ที่แบบว่าเป็นทุ่งนา
ค่ะ
ในช่วงฤดูฝนเนี่ยน้ำมันจะท่วมหมดอ่ะ
ค่ะ
ให้เรายกโคกขึ้นให้เขาเหมือนกับที่เราปลูกทุเรียนอ่ะ
ค่ะ พูนดินขึ้น
นะครับแต่ อ่าแต่ถ้าอยู่ในที่ที่สูงอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ทำเวิ้งให้เขาหน่อยหนึ่งเวลารดน้ำน้ำก็จะได้
เป็นกระแอ่งกระทะให้เขาหน่อยค่ะเวิ้งก็คือแอ่งกระทะนะคะ
เป็นแอ่งกระทะอยู่นิดนึงก่อนอ่า ใช่ฮะแบบนี้ครับ นี่ โอ้หันผิดนิดนึงเดี๋ยวกี้หันใหม่
ต้องหันไปทางไหนคะ
ให้ให้กิ่งออกข้างนิดนึง
อ่า ต้องดูทิศทางกิ่ง
ให้กิ่งออกข้าง แต่ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้นะไม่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 ได้มีผลอะไรมากมาย แต่แค่เราต้องการแค่กิ่งออกข้างเฉยๆอ่าปึ๊บ
ชึบ
ใส่ลงไป อ่าโตไวๆลูกนะ
อ่า ต้องอวยพรใส่คาถาอะไรไหมคะนะ
อ่า รักหนูพ่อรักหนู พ่อต้องการให้หนูเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ต้นนี้ยังไม่เอาอ่าเทปออกนะครับ
อืม อันนี้ล่ะคะนะ
อันไหนฮะ ฮะลืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยโรยโรยข้างๆนิดนึง
อุ๊ย
นะฮะก็จะเป็นเกลือสูตรเสมอนะฮะ
<chuckles> หลังจากนั้นก็ทำเป็นแอ่งโรยเกลือสูตรเสมอ
นี่ ลงเลย
ปุ๋ยนะคะ พี่ๆขาพูดเล่นนะคะที่ว่าเกลือ
ปุ๋ยสูตรเสมอครับ
ปุ๋ยสูตรเสมอให้เขานิดนึงนะคะ
ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอลงไป อ่า แล้วก็กลบนะครับ กลบปุ๋ยเนี่ยเราสามารถจะใส่ได้เรื่อยๆนะใส่ครั้งละนิดๆนะฮะ ให้เขากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็โตเขาโตเร็วพวกนี้นะฮะเพราะว่า ตอเขาเนี่ยเป็นเป็นตอบ้านเราอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้ามีฟางมีเฟืองมีหญ้าแห้งหญ้าเหื่อนหน่อย ก็เอามาคุมๆกันไว้เนี่ย กิ่งมงกิ่งไม้ก็ใส่ลงไปรวด เดี๋ยวมันก็จะ ผุแล้วมันก็จะกลายเป็น อินทรีย์วัตถุนะฮะ เห็นไหมง่ายไหม
ง่ายค่ะน้าหนวด
วิธีการปลูกอ่ะง่ายมาก นะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยหลังหลังจากที่เราปลูกไปเนี่ย อ่าต้นที่ยังไม่เอาเทปออกเนี่ยเราก็สังเกตดูเทปเขาว่า มันดันไหม
อืม
คือมันจะมีอยู่สองกรณีคุณเคยสังเกตไหมว่าบางต้นเนี่ยเทปมันจะไม่ดันเลยนะ
ค่ะ
มันจะส่งแล้วเทปมันก็จะเสมออย่างนั้นแหละขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆ
ค่ะ
แบบนั้นนะไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะครับแต่บางตัวเนี่ย อ่า
เอวกิ่ว
เอวมันจะกิ่วเพราะว่าเนื้อมันจะขยายออก
ค่ะ
อ่าจะขยายออกตัวที่เอวกิ่วนะเราต้องไปกรีดเทปออกแต่ถ้าตัวที่เสมอแบบเนี้ย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องกรีดก่อนก็ได้แต่เราก็ดูเรื่อยๆ
อา เดี๋ยวตอนกรีดเทปหรือเอวกิ่วน้าหนวดจะพาดูอีกทีหนึ่ง
จะพามาดูแต่ต้นนี้น่าจะไม่กิ่วดูจากลักษณะเพราะว่าอ่าเขาจะไม่มีฟองอากาศออกมาเลยล่างอากาศออกมาเลยนะครับแค่นี้ฮะแล้วก็รดน้ำวันละครั้งนะครับรดครั้งแรกเนี่ยในในการปลูกทุกครั้งเนี่ยครั้งแรกเนี่ยรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
รดให้ชุ่มเลยเพราะว่าเขาเป็นมะเดื่ออุทุมพรและหลังจากนั้นก็รดปกติแค่วันละครั้งนะฮะรดแค่วันละครั้งแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวผมจะปลูกสองต้นนั้นด้วยเดี๋ยวจะปลูกไอ้ แบบสามขาแล้วก็แบบต้นแฝดให้ดูด้วย นะฮะปลูกไว้ให้เป็นตัวอย่างว่าเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยพี่ๆอยากจะเห็นแบบนี้บ้างนะครับ นะฮะก็เราจะได้มีตัวอย่างให้ดู
อ่า เดี๋ยวให้น้าหนวดขุดหลุมเตรียมดินนะคะ
นะครับ
แล้วตอนลงปลูก
ครับ
แล้วค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับผม
ชึบ ขุดหลุมรอก่อนนะคะ ขุดเสร็จแล้วนะคะ เพิ่มอีกสองหลุมแล้วก็เอาขี้วัวลงมา
ขี้วัวลงไปนะฮะ
ก็จะเป็นประมาณ สามสิบคูณสามสิบ นะคะ ขนาดหลุม หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกับดิน พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ
สวยมาก เอาเกลือมาเกลือ เรามาเกลือนะฮะ ชุบ เกลือลงไป
ปุ๋ยสูตรไป
เรียบร้อยครับ ต้นนี้
อ่า มาดูขนาดต้นแล้วก็ลักษณะต้นกันนะคะ
ต้นนี้นั่นว่าทำเป็นไม้แฝดนะฮะ
แฝดยังไงคะนั่นวะ
เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง แฝดเห็นไหมฮะ
อ่า มีแอบฝาไอแอบชิดกันอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่
เดี๋ยวมาดูตอนแกะเทปนะคะ
ตัว
ว่าแผลที่เขาแอบชิดกันตรงนั้นจะเป็นลักษณะยังไง
ใช่ ไม่รู้ว่าติดกันหรือยังนะ อ่ะนี่นี่แล้วก็ วางลงไปนะครับ งานศิลปะตัวนี้งานศิลป์ นี่ อย่าให้แผลเขา ถึงดินนะครับ ให้แผลลอยอยู่แบบนี้นะ
โตไวๆนะ
ดูไว้นะลูกนะ
ออกดอกออกผลไวๆนะ แข็งแรงแข็งแรง ทนแล้งทนฝนทนโรคนะ
กราบ
อวยพรนะคะ
กราบ
เป็นลูกรักของสวนต่อไป สายพันธุ์อะไรคะนะต้นนี้
ตัวนี้ฝั่งฝั่งนี้ไว้อิสราเอลฝั่งนี้คุโรมิสุนะครับ
สองสายพันธุ์ ว้าว ว้าว สองสายพันธุ์ในต้นเดียวกัน
ใช่
ต้นนี้น่าติดตามมากเลยค่ะ
ใช่ฮะ ต้นนี้ถ้าสมมุติว่าเขาติดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาถ้าถ้าตรงกลางเขาติดกันแล้วเขาจะกลายเป็นไม้แฝดแต่ถ้าเขาไม่ติดกันเขาก็เป็นไม้สองต้น <laughs> ที่อยู่ชิดกันเฉยๆ
<laughs> ค่ะ
ฮะ
น้าหนวดก็ทำไปเนาะ
ใช่ฮะทำไปแล้วครับ คือ ก็ผมบอกแล้วว่าการติดตาการเสียบยอดเนี่ยมันเป็นงานศิลปะ
อืม
นะครับสำหรับผมเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่น่าค้นหาน่าศึกษาไปเรื่อยๆฮะ
ค่ะ
เราทำไปเรื่อยๆแต่เราอย่าหยุดนะ เราทำแล้วเราอย่าหยุด อ่ะเสร็จแล้วต้นนี้ ทีนี้มาที่ต้นนี้ เอ้า ยังไม่ได้คลุกขี้ดิน
ต้นนี้จะเป็นสามขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้นนี้เป็นต้นสามขา <coughs>
ทำเหมือนเดิมนะคะ ขุดหลุมประมาณ สามสิบคูณสามสิบ โรยขี้วัวลงไป
ใช่ครับ
หนึ่งส่วนห้าของกระสอบ หรือถ้าหลุมใหญ่ขึ้นก็ใส่เพิ่มมากขึ้นได้นะคะ
ใช่ครับบางทีใส่ ครึ่งสอบเลยก็ได้แต่ก่อนเนี่ยผมปลูกนะ
อ่า ก็คือจะเป็นหลุม ห้าสิบคูณห้าสิบ
หลุมห้าสิบคูณห้าสิบเนี่ยผมจะใส่ครึ่งสอบ
ค่ะ
สอบหนึ่งใส่ได้สองหลุมถึงสามหลุม
ก็คือแล้วแต่ดินด้วย ถ้าดินสมบูรณ์ดีก็ตามสะดวก แต่ถ้าดินไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เยอะหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ฮะ
คลุกเคล้าให้เข้ากับดินก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเค็มไปอะไรไปนะคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นตออุทุมพรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความเค็มเท่าไหร่นะ
ค่ะ อ่านะ
นอกจากว่ามันอันนั้นเกินไปฮะ นอกจากว่ามันอยู่ในกลุ่มอยู่ในป่าขี้งัวจริงๆ
ค่ะ
นี่ โอเค
โอเค หมั่นไส้ท่านี้จังเลยค่ะ <laughs> เออ
<laughs>
ข้างหนึ่งเป็นปุ๋ยนะคะ
อ่ะ
ข้างหนึ่งก็เป็นกระปุกเกลือจริงๆนะคะ
ใช่ฮะ
บางทีก็เอามากินผิดกินถูก
บางทีเอาเกลือ บางทีก็หยิบมะม่วงมาจิ้มปุ๋ยฮะ แล้วก็ เอาเกลือไปใส่หลุมก็มีฮะ
<laughs>
นี่ เรียบร้อยนะครับ มาดูต้นนี้
อ่า ต้นนี้เป็น
เสริมขาเป็นสามขานะครับ
สามขานะคะ
โอ้ต้นนี้ไม่ได้รดน้ำสักนิดนึง แข็งโป๊กเลย รากนะครับ
รากโอเคนะคะ
เห็นฮะอ่ะ ทีนี้ก็ เกียรติตะกาย ให้ลึกสักหน่อยหนึ่ง หันมาทางนี้
ต้นนี้สายพันธุ์อะไรคะนะ
ตอนนี้บูซ่าครับ
ช่วงนี้นั้นนั้นหนวดจะฮิตบูซ่านะคะ
บูซ่าขายดีมาก <laughs> ลูกค้ามาเนี่ยเขากินบูซ่าเข้าไปเนี่ย
อร่อย
ไม่ใช่ว่าฮิตบูซ่า คือจริงๆแล้วลูกค้าน่ะเขากินเขาชอบทุกสายพันธุ์นั่นแหละ
ใช่
แต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่บูซ่ามันติดผลเยอะ
อ่า
มันก็เลยเขาก็เลยกลายเป็น
ประทับใจบูซ่าด้วย
อ่าประทับใจบูซ่าวันไหนที่เขามาตอนที่อิสราเอลไว้อิสราเอล ติดผลเยอะ ก็ก็ประทับใจไว้อิสราเอล มันก็เป็นอย่างนี้ฮะ
เป็นอันเสร็จพิธีเนาะน้าหนวดเนาะ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
วิธีการปลูกก็เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำให้ชุ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะอัดน้ำให้ชุ่มเลยวันแรก แล้วทีนี้วันต่อไปก็
รดวันละครั้ง
ก็ค่อยๆลดวันละครั้ง ตามปกติ
เดี๋ยวก็จะมาคอยติดตามให้ดูเรื่อยๆใช่ไหมคะนะ
ใช่ฮะ
ติดตามการเจริญเติบโต ติดตามแผล ติดตาม เอ่อ เทปพันกิ่งว่าจะต้องกรีดออกตอนไหนนะคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วเทปพันกิ่งเนี่ยกรีดออกได้แต่คือผมจะดูว่า ต้นไหนที่เทปพันกิ่งมันไม่มีปัญหาผมก็จะไม่กรีดก่อน
ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเทป
เหนื่อย <chuckles> เหงื่อเต็ม <laughs>
เหงื่อ จริงๆแล้วเรื่องของเทปพันกิ่งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม้มัน smooth กันบางทีเทปพันกิ่งมันไม่มีปัญหาเลยคุณรู้ไหม
ค่ะ
แต่ถ้า ไม้มันขยายตัวไม้บางต้นมันขยายตัวไม้บางต้นมันออกรากอากาศที่เป็นฟองมา
ค่ะ
ไอ้แบบนั้นเราก็ต้องเอาออกเพราะไม่งั้นมันจะกิ่ว
อืม อืม
แต่ถ้ามัน smooth กันดีแล้วมัน balance กันเนี่ยให้มันยาวมันสูงไปเลย
ค่ะ
เทปพันเราก็ค่อยแกะออกนะครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ อาจะปลูกมะเดื่อฝรั่งที่เป็นตออุทุมพร นะครับแล้วเดี๋ยว <coughs> การเจริญเติบโตเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงเดี๋ยวน้าหนวดจะมาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ต้อม ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนช่องพี่น้อยน้อยทำสวนช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ นะครับแล้วก็ช่องเกษตรกรชาวบ้าน แล้วพบกันในช่วงไลฟ์สดด้วยนะช่วงนี้น้าหนวดไลฟ์สดช่วง
สิบนาฬิกาค่ะ
ประมาณสิบโมง นะสิบโมงเช้านะครับ ก็ไปจนถึงเที่ยงนะก็สามารถจะไป รับฟังรับชมกันได้
สอบถามสดๆกันตรงนั้นได้
ใช่บางทีเรามีอะไรที่อยากจะถามแบบสดๆนะฮะก็น้าหนวดสามารถจะตอบได้นะก็ไปติดตามรับชมได้ไลฟ์สดตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะช่วงสายๆนะครับเอาวันนี้ก็ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ค่ะ
คิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่าเดี๋ยวรดน้ำกันต่อ